ถ้าพูดถึงมะยงชิดก็ต้องนึกถึงจังหวัดนครนายก แล้วถ้าพูดถึงการส่งเสริมเกษตรกรให้ได้มาซึ่งผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ จะเป็นใครไม่ได้เลยค่ะ นอกจากหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อย่างสำนักงานเกษตรจังหวัด หรือสำนักงานเกษตรอำเภอต่างๆ ในจังหวัดนครนายก และในวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านไปชมการส่งเสริมเกษตรกรของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายกกันค่ะ ซึ่งอำเภอเมืองนครนายก มีพื้นที่ปลูกมะยงชิดมากถึง 3,780 ไร่ เป็นพื้นที่ที่ให้ผลผลิตแล้วจำนวน 3,308 ไร่ เกษตรกรแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่การบำรุงต้น การป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช ตลอดจนกระทั่งการเก็บเกี่ยวผลผลิต ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก จึงส่งเสริมให้เกษตรกร รวมกลุ่มเกิดเป็นเกษตรกรแปลงใหญ่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกษตรกรรวมกันผลิต การบริหารจัดการ การจัดจำหน่าย การพูดคุยปรึกษา และการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ปัจจุบันอำเภอเมืองนครนายก มีกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มะยงชิดจำนวน 4 กลุ่ม คือ ตำบลท่าทราย ตำบลดงละคร ตำบลพรหมณี และตำบลศรีนาวา โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก ถ่ายทอดความรู้และติดตามพร้อมให้คำแนะนำแก่เกษตรกร ทั้งเรื่องการบำรุงต้นมะยงชิด การป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช การลดต้นทุนการผลิต โดยการผสมปุ๋ยใช้เอง การผลิตสารชีวภัณฑ์ การผสมแคลเซียมโบรอนใช้เอง รวมถึงการตรวจรับรองมาตรฐานมะยงชิดและมะปรางหวานนครนายก ร่วมกับคณะทำงานควบคุมตรวจสอบกระบวนการผลิตสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ระดับพื้นที่ ให้กับเกษตรกรที่ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ซึ่งในปีพ.ศ. 2565 มีเกษตรกรที่มีพื้นที่ปลูกมะยงชิดและมะปรางหวานในอำเภอเมืองนครนายก ขอรับการตรวจ GI มะยงชิดจำนวน 93 ราย และมะปรางหวานจำนวน 61 ราย ซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก ได้เร่งดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรสามารถนำตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ไปการันตีคุณภาพของผลผลิตได้ต่อไป ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังจัดถ่ายทอดความรู้ การเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร โดยการแปรรูปมะยงชิด เป็นทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลผลิต ช่องทางการบริโภค รวมถึงการสร้างเครือข่ายกลุ่มเกษตรกร ทั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน หรือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ให้เกิดทักษะเพื่อพัฒนาและต่อยอด เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดนครนายกได้อีกทางหนึ่งเลยล่ะค่ะ